สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับของเครื่องปริ้นนะครับ เวลาเราปริ้นแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับหน้าแผ่นงานตรงนี้ของเรานะครับ มันจะปริ้นแผ่นที่สองที่สามออกมา ซึ่งมันจะไม่พอดีกับแผ่นงานที่ตั้งไว้นะครับ ให้เราไปที่นะครับเมนูมุมมองนะครับ หลังจากนั้นนะครับไปคำว่าแสดงตัวอย่างตัวแบ่งหน้า นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับ ให้พวกเรานะครับสังเกตดูนะครับ เส้นประสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ คือตัวแบ่งนะครับว่า หน้าต่อไปจะอยู่หน้าที่สองนะครับ ตรงนี้ ให้ทำการนะครับ คลิกเมาส์นะครับ คลิกเมาส์ค้างเอาไว้ที่เส้นประสีน้ำเงินตรงนี้ ลากออกมาฝั่งขวามือนะครับ แบบนี้นะครับ และคลิกที่ปกตินะครับ และเราก็ไปที่ตัวอย่างการพิมพ์นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือนะครับไปที่ไฟล์แล้วก็พิมพ์ดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ไฟล์งานของเราก็จะพอดีกับหน้าต่างที่เราได้ตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ครับผมก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม